วันนี้ ยายุจะ นำรางวัลสอยดาวไปถวายวัดนะคะ จำนวนร้อยชิ้นค่ะ ที่ยายุจัด จะเอาขึ้นท้ายรถก่อนค่ะ ไปถวายวัดกันค่ะ ขนขึ้นรถก่อนค่ะ รางวัลสอยดาว เดี๋ยวให้ ให้พ่อบ้านขนขึ้นรถค่ะ ลูกๆนั่งรอแล้วค่ะ เด็กๆรอแล้วจะไปด้วยค่ะ สอยดาววันที่สอง วันที่สอง สองสาม เดือนพฤษภาคมนะคะ เชิญมาร่วมสอยดาวกันได้ค่ะ ที่วัดบ้านใหม่สามแวงกันค่ะ ขึ้นรถเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า นะเด็กๆ ใครจะขึ้นรถบ้าง อ่า ลูกๆค่ะ ขึ้นละ พี่ถุงเงินขึ้นรถละ ชาเย็น ยุ้ย อ่ะ กำลังขึ้นรถแล้วค่ะ มารวยดาวเดือน มารวยดาวเดือนอยู่บ้านนะลูกนะ อ่ะ ถอยลงมาแล้วค่ะ อ่ากำลังจะขับไปวัดแล้วค่ะ ไปวัดแล้วค่ะ เอาของไปวัดไปถวายวัดค่ะ สมาชิกวิ่งตาม เป็นขบวนเลยค่ะ ถึงวัดแล้วนะคะ กำลังถอย เอารางวัลมาส่งค่ะ ถอยเลย ถอยมา มา มา มาเลย ถึงวัดแล้วค่ะ ขนของลงจากรถจ้ะ
อันนี้ นี่เอ้ย
เอามาส่งค่ะ อ่ะ
ไปดูแลไปดูเลย
อ่า เดี๋ยวช่วยกันยกมา เรือบังตกด้วยอันนี้แก้ว
นี่ทำเบอร์มาเรียบร้อยแล้ว
จ้าทำเบอร์มาให้แล้วอ่ะ ทำเบอร์มาให้เรียบร้อยจ้า
ร้อย รีบ
เอ้ย เออ ไว้ต่อไทยเจริญ จิตัง ปัจจตังตุหังคิปเมวสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังราจันโต ปนรสยะถาสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวัน รายโยสุขีติกายโกภวะภิวัฒนสีลิสนิจังวุฒาจายโน ยะตาโรธรรมาวาทันติอายุวโนสุขัง วาดูดูรถโมเลย
อาจารย์ไหน
วัดดู